โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ช่อง KCG วันนี้อยู่กับเกม Tom and Jerry Chase นะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดที่มีชื่อว่า ชาร์จพลังโจมตีนะ อันนี้โชคดีมากได้มาดีใจมากๆเลย โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังทำการถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้สถานะตาแดงผมขึ้นแล้วนะ โอเค เดี๋ยวทำการวางกับดักก่อนเลย ผมจะเฝ้านะ ตรงนี้เลย รับรอง แต่ห้องนี้ไม่มีชีสหนูจะออกเปล่า
A mouse is on site.
เออ ใช่ใช่ใช่ ห้องนี้ไม่มีชีสหนูจะออกเลย อ้าว โง่ โง่เองนะ เฮ้ย
I'm not afraid of you, kitty cat.
โยนไป โยนไป ขอกับดักดิ เทคนิคก็คือต้องทำลายของทุกอย่าง ช่วยเลย ช่วยเลย
From the rocket.
เอาไอ้เชี่ย เฮ้ย สไปซ์มาไง อ้าว ยืนเฉย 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 อุ้ย กระโดดลงไม่ทันอ่ะ
The mice have picked up some cheese.
ยืนเฉย อุ้ย งานหยาบ อะไรของราชาเนี่ย อะไรของราชาฮะ อะไรของคุณ คุณเป็นไรเปล่า เฮ้ย มีตรงนี้ไม่ได้ โอ้ ผมว่าหลุด ผมว่าหลุด มีหลุดไหมเนี่ย มีหลุดไหมเนี่ย สไปเล่นอะไรเนี่ย โอ้โห สไปฮะ สไป
The mice have picked up some cheese. The mice have Picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
อะไรนะมันวันนี้ดวงไม่ดีเลยฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเล่นจนไอเนี่ยแล้วอ่ะ เฮ้ย
The mice have picked up some cheese.
โอ้ยท่านผู้ชม จะหลุดแล้วเนี่ย อ้าวสวยไม่หลุด กินเลยกิน หุย หมูหนูมึนหนูมึนหนูจะมา ให้หนูมาดิ ฟ้าวผมเล่นสายฟ้าวผมเล่นสายฟ้าว อ้าวผักชีได้แค่หนึ่งอันเองเหรอ นักเฝ้าระดับโลกฮะนักเฝ้าระดับโลกมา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  มาดิมาดิ มาดิไม่มีใครอยู่หรอกฮะไม่มีใครอยู่หรอกฮะ มาได้ฮะ เชี่ยไม่มา ไปช่วยดิ ไปช่วยไปช่วยดิ มัดใหม่ได้มัดใหม่ได้ครับมัดใหม่ได้ครับ มาช่วยมัดใหม่ครับ มาช่วยมัดใหม่ฮะมาช่วยมัดใหม่ฮะมาช่วยมัดใหม่เอ้ยเชี่ยแม่งหลุด พระราชาเปิดเกาะ เชี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิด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  อ้าวเปิดเปิด จะหลุด
The mice have picked up some cheese.
เล่นสายฟ้าวเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หุยหุยโดน มาดิโดนตาแดงนะ มาดิโดนตาแดงนะ ผมเล่นแบบเนี้ยแหละผมชอบ มาแล้ววืดเร็วๆพวกนี้ดิ วัดหลุด ไปวีไป มันต้องกำจัดก่อนหนึ่งตัว เครื่องดื่มโล ป้องกันภัยได้ โอ้ไปแล้วจ้า speed up
The mice have picked up some cheese.
Level up ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ จำได้ จำได้ นี่น้ำยาล่องหนก็มา เดี๋ยวผมล่องหนไปหาดิฟ้า มาช่วย ตกไปเลย สไปไม่มานะสไปเฮ้ยสไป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  ขึ้นทัน เหลือตัวเดียวแล้วนะ หนู เอาไงฮะราชา เอาไงฮะเอ้ย ไม่ทันการ พระราชาไม่ช่วยฮะ พระราชาช่วยไม่เป็นหรือ พระราชาอึบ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 อึ บ
A mouse has been rescued from the rocket.
ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร เอาแล้วจะเข้าไปทำไม อุ้ย เอาตาแดงมา ตาแดงมา แบบนี้สวยเลย ตาแดงมาฮะ
The mice have picked up some cheese.
มือจับมัดไปแล้วหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง ตอนนี้สวยสวยสวยมากท่านผู้ชม อุ้ยไม่โดน พระราชาเล่นเกาะ
The mice have picked up some cheese.
ขอ เอ้ยพระราชา พระราชาอย่าเล่นแบบนี้ดิ นี่เขาไม่เรียกว่าจอมยุทธนะ จอมยุทธผมไม่ใช้ระเบิด ท่านผู้ชมตอนนี้มีโอกาสชนะนะ หนูเหลือ2ตัวแล้วดันชีสได้แค่2ก้อน แต่เนี่ยมีโอกาสชนะสูง โอเคตอนเนี้ยจบละจบละ คิดว่าในโลกนี้จะมีหนูตัวไหนที่สามารถพลิกเกมได้นะ นี่จบ โอ้โหจบอย่างสวยงาม โอเคท่านผู้ชมก็รู้ดีถึง ยาตาแดงสินะว่ามันเป็นยังไง บอกเลยว่าโกงจัดโกงมากๆโอเค ถ้าว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ